ดินแดนภาคตะวันออกของประเทศไทยเป็นดินแดนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงาม และพื้นที่สวนผลไม้อันอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งยังปรากฏร่องรอยแห่งอดีตนานนับพันปีที่ซ้อนทับประวัติศาสตร์บนพื้นดินภาคตะวันออก สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหล่อหลอมวิถีชีวิตผู้คนและวัฒนธรรมชุมชนของภาคตะวันออกในวันนี้ มหาวิทยาลัยบูรพา ในฐานะสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคจังหวัดชลบุรี ได้จัดตั้งหอศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออกเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวทางโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลปะและวัฒนธรรมของท้องถิ่น โดยจัดเป็นนิทรรศการถาวรนำเสนอผ่านสื่อต่างๆที่หลากหลายและน่าสนใจ เปรียบเสมือนประตูนำทางสู่ความรู้ความเข้าใจเรื่องราวของภูมิภาคตะวันออกอย่างรอบด้าน นอกจากนั้นยังมีส่วนของหอศิลป์ซึ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงผลงานทางศิลปะที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก นิทรรศการถาวรด้านศิลปะและวัฒนธรรมชุดนี้ นำเสนอเรื่องราวพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออก ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยจัดแบ่งเป็นชุดนิทรรศการทั้งหมด สิบเอ็ด ชุด เริ่มจากส่วนแรกซึ่งเป็นการเกริ่นนำถึงลักษณะทางกายภาพสำคัญและภาพชีวิตของภาคตะวันออกในวันนี้ จากนั้นเข้าสู่บรรยากาศของการย้อนรอยอดีตอารยธรรมของภาคตะวันออกเมื่อหลายพันปีก่อนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีการจำลองหลุมขุดค้นทางโบราณคดีสำคัญคือแหล่งโบราณคดีที่โคกพนมดี ซึ่งมีหลักฐานของการตั้งถิ่นฐานชุมชนซ้อนทับกันนานกว่า สี่ร้อย ปี ต่อเนื่องสู่ยุคประวัติศาสตร์ ชุมชนบนดินแดนภาคตะวันออกได้มีการแลก รับ ปรับเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกับชุมชนใกล้เคียง โดยเฉพาะวัฒนธรรมอินเดีย เขมรโบราณ และดินแดนโพ้นทะเล ปรากฏเป็นวัฒนธรรมความเชื่อของชุมชนในเมืองโบราณหลายแห่งในภาคตะวันออก ชมหุ่นจำลองของผังเมืองและวิถีชีวิตของชาวเมืองศรีมโหสถ เมืองโบราณที่สำคัญในยุคประวัติศาสตร์ตอนต้น รวมทั้งเลือกชมสถานที่สำคัญภายในเมืองโบราณแห่งนี้ ซึ่งยังปรากฏถึงปัจจุบัน เทวรูปและรูปเคารพจำลองหลายองค์ที่จัดแสดงอยู่ สะท้อนถึงอิทธิพลความเชื่อและศาสนาในเมืองโบราณศรีมโหสถ และเน้นย้ำถึงความสำคัญของเมืองโบราณแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี จากนั้นมาทำความรู้จักกับกลุ่มชนต่างๆในภาคตะวันออก ทั้งคนพื้นเมืองอย่างชาวชอง ชมบ้านเรือนและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวชอง รวมทั้งชนต่างถิ่นที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานและสืบทอดวิถีอันเป็นเอกลักษณ์มาจนถึงปัจจุบัน เช่น ชาวจีน ยวน ลาว และไทยมุสลิม ส่วนสุดท้ายเข้าสู่บรรยากาศความสงบใต้ร่มโพธิ์ ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่น่าสนใจของภาคตะวันออกในบรรยากาศภายในโบสถ์จำลองที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานของช่างเขียนภาพ นอกจากนั้นยังสามารถค้นหาข้อมูลภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดสำคัญของภาคตะวันออกได้อย่างครบถ้วน ทั้งหมดนี้คือการบอกเล่าเรื่องราวภาพอดีตของดินแดนบุรพทิศของสยามประเทศ เพื่อความเข้าใจในภาพชีวิตของภาคตะวันออกในปัจจุบัน